สวัสดีครับพบกับช่องหนูนาปัญญาฟาร์มครับเนาะ วันนี้นะครับเห็นบ่อหนูข้างหลังไหมครับวันนี้ก็พามาดูอีกฟาร์มหนึ่งนะครับในนครสวรรค์ นะครับก็เป็นฟาร์มของพี่ฉัตรนะครับคราวที่แล้วที่ผมมาทำ คลิปนะครับเป็นคลิปแรกนะครับอันนี้ ผมมาติดตามเป็นคลิป2นะครับเดี๋ยว ไปหาพี่ฉัตรกันเลยว่า เลี้ยงหนูตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับขยายมากี่บ่อแล้วนะครับผม นี่ครับนี่ก็เป็นหน้าตาของ บ่อหนูนะครับที่พี่เขาย้ายมาใหม่นะครับสวัสดีครับพี่ชาญ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ก็วันนี้ก็มาขอทำคลิปหน่อยเนาะ
ได้ครับ
<laughs> ก็คือวันนี้ก็จะมาทำคลิปแล้วก็ขอความรู้หน่อยอย่างสำหรับมือใหม่ที่เขาอยากจะเลี้ยงหนูนาพี่
<laughs> ได้ครับ
พอจะแนะนำนะครับเบื้องต้นเป็นแบบไหนบ้างนะครับแบบ เป็นวงบ่อหรือเป็นแบบไหนพี่ในการเลี้ยงหนูนาเนาะ
อันนี้ปกติก็คือที่เลี้ยงอยู่ก็คือใช้เป็นวงบ่อสองวง
สองวงนะครับ
ใช่ครับก็จะมีแบบว่าเป็นโรงเรือนกับเป็นแบบว่าใต้ร่มไม้ครับ
ใต้ร่มไม้
ก็คือแต่ก่อนก็คือ
นะครับ
เออเลี้ยงแต่ใต้ร่มไม้เพราะว่าประหยัดทุนประหยัดงบอะไรเงี้ยแต่พอเราขายได้อะไรเงี้ยแล้วก็มาเริ่มขยายแต่พวกนี้เราก็ประหยัดต้นทุนโดยแบบว่าเราก็ใช้แบบว่าต้นไม้ที่เรามีแล้วก็พวกไม้ยูคาอะไรเงี้ยแล้วก็กรงสังกะสีอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อืม โอเคพี่ก็
มันก็งบมันก็ถูกลงมาหน่อย
คือวงบ่อวง80สองชั้นเทิร์นเนาะ
ใช่ครับวง 80แล้วก็ฝาล่างเป็นฝา
แล้วก็
ฝาวางเฉยๆครับ
ฝาวางเนาะแล้วก็
เพราะว่า
ขออนุญาตดูในบ่อนะพี่ระบบน้ำให้แบบไหนบ้างพี่
ได้ครับระบบน้ำจะเป็นอันนี้จะเป็นแบบหัวน้ำหมูครับ
หัวน้ำหมูเนาะ
หัวน้ำหมูแล้วก็เอียงเอาครับ
อ่า เอียงหัวน้ำหมูก็คือมีที่น้ำทิ้งใช่ไหมครับพี่
ใช่
เนาะ
ก็ทิ้ง
ทิ้งข้างนอกทิ้งโดยตรงเลย
โดยตรงเลยครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นดินแต่ถ้าเป็นพื้นปูนก็แนะนำว่าเป็นต่อท่อระบายอีกทีหนึ่งดีกว่ามันจะได้ไม่เละ
อืม อ่า อ๋อครับ
แต่อันนี้ก็คือกะให้มันแบบว่าพื้นดินมันแฉะๆด้วยอะไรเงี้ย
อืม
เพราะเผื่อถ้าสมมติหน้าร้อนอะไรเงี้ยถ้าพื้นดินมันแฉะมันก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่
อืมก็พี่พาขอไปดู ที่กลางแจ้งหน่อยเนาะเดี๋ยวไปฝั่งนู้นแป๊บนึง
ได้ครับ แร่ครับ
อันนี้เป็นโรงเรือนแบบชุดแรกเนาะ
ใช่ครับ
ที่
ที่ขยาย
ที่ผมมาถ่ายทำทีแรกเนาะนี่ก็จะหลังคานี้นะครับ
ที่เคย ใช่ครับ ที่เคยทำคลิปไว้เป็นหลังคานี้ตอนนี้ขยายมาอันนี้
อ่าใช่ ใช่ท่านใดที่ติดตามก็อาจจะดูคลิปเก่าแล้วก็มาดูคลิปนี้ลองเปรียบเทียบดูนะครับแล้วก็สำหรับที่มือใหม่
ครับ
ที่เข้ามาดูนะครับหรือเข้ามาฝากกดติดตามแล้วก็ย้อนกลับไปดูคลิปของพี่ฉัตรได้นะครับพอชื่อฟาร์มอะไรนะพี่
บ้านพอดีฟาร์มครับ
บ้านพอดีฟาร์มเนาะ
ผม
ก็ วันนี้เป็นระบบกลางแจ้งนะครับ
กลางแจ้งตอนนี้อันนี้จะเป็นระบบเก่าแบบว่าใช้ระบบน้ำข้องอครับ
อ่า อ่า อ๋อ
เพราะว่ายังไม่ได้เปลี่ยนแต่ตอนนี้ใช้เป็นหัวน้ำหมูเพราะว่า มันไม่เสียเวลาการให้น้ำเราเพราะว่าอย่างเงี้ยแบบ50บ่อนี่คือแบบก็นานอะเป็น10 นาที
ไม่ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันเนาะ
เหนื่อยเหนื่อยคนให้ครับเหนื่อยคนให้คนทำ
ใช่เหนื่อยคนให้แต่ว่าถ้าระบบแบบ หัวก๊อกน้ำหมูเนี่ยมันก็ข้อเสียก็คือเปลืองน้ำหน่อยแต่ว่ามันไม่เหนื่อย
อ่าใช่ แต่ว่ามันไม่เหนื่อยใช่ครับถ้าระบบน้ำดีๆหน่อยมันก็
<laughs> ใช่ ใช่
ไม่มีปัญหาเลยอันนี้ก็จะเป็นโซนนี้ผมจะให้เป็นรุ่นลูกอย่างเดียว
ใช่ครับ อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นโซนพ่อแม่พันธุ์ข้างใน
เปิด ดูได้ไหมพี่
ได้ครับเปิดดูได้หมด
เปิดดูได้ไหม
อันนี้ไม่ค่อยไม่อัน
นี่
นี้จะเป็นหนูเนื้อมันตัวตกเกรดไม่สวย
นี่หนูเนื้อ นี่เขาคัดเป็นหนูเนื้อ
ใช่แต่ไม่ค่อยมีหนูเนื้อครับ
นะครับ
เพราะว่ามีแบบว่าเวียนมาเอาเลยเพราะว่าบ้านอยู่ติดถนนแล้วแบบเหมือนลูกค้า
<laughs> อ๋อ นี่ก็มีสายเข้านะครับก็โอเคนะครับก็อันนี้มาดู โซนกลางแจ้งนะครับโซนกลางแจ้งพี่โซนกลางแจ้งเนี่ยมันมีปัญหาอย่างไงบ้างเปล่า
ตรงนี้ยังไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับไม่มีปัญหาพวกบ่อแฉะอะไรเงี้ยก็ ถ้าน้ำฝนจริงๆไม่เข้าแต่ไอ้ฝั่งเนี้ยคือที่มันแฉะเพราะว่ามันเป็นรุ่นลูกมันจะเล่นน้ำ
อ่า อ๋อเล่นน้ำ
ที่มันแฉะนะครับ
เล่นน้ำข้องอเนาะพี่ลองเปิดดูให้หน่อยว่า
ใช่ อันนี้ก็ได้ครับ
ข้องอนะครับ
อันนี้เป็นแบบข้องงอ อันนี้ให้
เนี่ยครับ
อิฐบล็อกรองเพราะว่าตัวมันเล็ก
อืมอ๋อตัวอันนี้จะเป็นข้องอแบบหัวเหล็กนะครับนี่นะฮะแบบหัวเหล็กนะครับก็ใช้ได้มันก็ประหยัดต้นทุนเหมือนกันนะครับ
ตัวมันเล็ก ใช่ หัวเล็ก ใช่
ก็มันก็ประหยัดด้วยลงทุนด้วยธรรมชาตินะครับในการเลี้ยงหนู
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็
อันนี้ก็เป็นพวกหนูรุ่นหนู1 เดือนกว่า
อืแล้วก็ โซนเนี้ยพี่ลองเดินเดินเดินไปดูหน่อยเนาะลองชมหน่อยวันนี้ครับพาทัวร์รอบฟาร์ม
ๆได้ครับ
นะครับ
อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นรุ่นพวกรุ่นพ่อแม่รุ่นชุดแรกๆเลยครับที่เคยมาถ่ายครับ
นี่ เนี่ยครับ
มันก็ยังให้ลูกอยู่ครับ
ยังให้ลูกอยู่
ให้ลูกเรื่อยๆแต่ว่ามันจะไม่ถี่เหมือนตอนแรกมันก็จะประมาณเกือบ2
อ๋อ
เดือนประมาณเนี้ยครับพอ
อ่า แล้วปกติเนี่ยพี่ก็คือหนูเนี่ยถ้าสมควรแก่ระยะเวลาใช้ประมาณกี่ปีดีพี่
ปลดเหรอครับตอนนี้
ปลดระวาง
เอาจริงคือผมเพิ่งเริ่มเลี้ยงเมื่อตุลาปีที่แล้ว
อืม
ช่วงนี้ก็คือจะครบปีอายุมันก็จะประมาณปี4 เดือน
อืม
มันก็ยังให้ลูกอยู่แต่ถ้าสมมุติเรามีรุ่นใหม่เงี้ยก็ถ้ามีคนซื้อเนื้อซื้ออะไรเงี้ยเราก็สามารถปลดได้เพราะว่า
ยังให้ลูกอยู่ เปลี่ยนได้ปลดได้เลยเนาะ
ระยะการให้อ่ะมันให้ลูกเริ่มนานละ2 เดือน3 เดือนอะไรเงี้ย2เดือน
อืม อืม
พอล็อตแรกมันออกลูกปุ๊บ ล็อตต่อมามันก็ใช้เวลานานเหมือนกันครับ
อืมใช่
แต่ช่วงแรกๆที่เป็นหนูสาวๆมันก็เดือนชนเดือนเดือนชนเดือนอย่างเงี้ยมันก็จะดีกว่า
อ่าใช่พี่ว่า ทับตี
แล้วแต่เราครับว่าเรารอคอยมันได้ไหมแต่ถ้าแบบบ่อไหนมันดก
อืม
ก็เก็บไว้เพราะว่ามันก็ดกจริงๆครับ
อ๋ออ๋อเออดกจริงๆอะเนาะ
เดี๋ยวพามาดูนี่ก็ได้ครับมันจะมี
เนี่ยครับ
รุ่น รุ่นอันนี้ อันเนี้ยมันออก11ตัวแต่ว่าเคยทำได้อะมัน14ตัวคอกหนึ่งนะครับ
อืม 14ตัว
เนี่ยครับมันก็ได้อย่างเงี้ย
โอ้นี่ดกครับ
มันก็
ดกจริงๆนะครับ
ถ้าเราให้ปกติมันก็ไอ้นี่ค่ะ
นะครับเต็มถ้วยอาหารเลยนะ <laughs> มันอยู่นะ
ใช่ครับ
<laughs> ยังจะกินนมอีก <laughs> นะครับมาขอชมดูหน่อยนะครับนี่
อันนี้ ใช่ แต่ถ้าสมมุติว่าบ่อไหนดกแล้วเราเก็บลูกไว้อะตัวเมียครับตัวเมียเก็บไว้แล้วก็
กำลังกินนม อืม
เอามาขยายอีกทีอะมันจะให้ลูกที่ดกเหมือนกันเพราะว่าผมเคยเอาไอ้ลูกรุ่นลูกของมันอะ
อืม อืม
เอามาทำพ่อแม่พันธุ์อีกทีอะอายุเอ๊ะ
อืม
คอกนั้นมัน14ตัวคอกแม่มันนะแล้วพอมาให้เป็นรุ่นลูกอะมันได้อยู่ประมาณเก้าตัว11ตัว8ตัวเงี้ยครับ
อ๋อก็ดกดกเหมือนกันนะพี่
ใช่ครับเพราะว่าอีล็อตนั้นมัน14ตัวมันได้ตัวเมีย6ตัว คราวนี้ผมว่าจัดชุดได้3ชุดแต่ว่าเก็บของตัวเองหนึ่งแล้วก็ให้ลูกค้าไปแต่ละที่แล้วเราก็ลองสอบถามเขาดูอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ อ่าดกจริง
ก็เขาก็บอกว่ามันดกก็คือแสดงว่ามันไม่ได้อยู่ที่พื้นที่แหละ
อ่า
ไม่ได้อยู่ที่อาหารแล้วก็คือมันอยู่ที่พ่อแม่พันธุ์
อ่า อยู่ที่ สายพันธุ์เนาะสายพันธุ์เนาะพี่เนาะ
แต่ว่าใช่สายพันธุ์แต่ผมว่าจะลองอยู่ว่าถ้าสมมติเนี่ยรุ่นนี้อีกทีหนึ่งอ่ะเป็นรุ่นหลานของมันอ่ะว่ามัน
อ่า
จะดกเหมือนกันไหม
จะดกเหมือนเดิมไหม
ถ้าดกเหมือนกันก็แสดงว่ามันสามารถทำได้
อ่า
ที่ว่าบอกว่าเออพ่อแม่แม่ดกแล้วลูกมันจะดกอะไรเงี้ย
อ่าโอเคเออพี่ ที่นี่ที่ไหนนะ
อันนี
ที่นี่ที่ไห้น
บ้านหนองสังอำเภอลาดยาวครับมันจะบ้านผมจะติดกับถนนสายเอเชียเลยครับ
อ่า สายเอเชียเนาะนี่ครับ
นครสวรรค์กำแพงเพชร
นี่สายเอเชีย นะครับเห็นรถวิ่งนู่นไหมฮะ <laughs> ก็สายเอเชียนครสวรรค์กำแพง
กำแพงเพชรครับ
เนาะกำแพงเพชรเนาะ
ถ้ามาจากนครสวรรค์ก็30กิโลครับ
ก็ อยู่ฝั่งตรงข้ามอำเภอบรรพตพิสัย
ใช่ครับฝั่ง
เนาะ ก็ อำเภอลาดยาวเนาะครับจังหวัดนครสวรรค์พอดีฟาร์มหนูนานะครับ
ใช่ครับ
เบอร์โทรพี่เบอร์โทรมีไหมเผื่อมีคนสนใจ
อ่า ครับผม 0863638411ครับผม
ศูนย์ โอเคครับพี่ก็ถ้าท่านใดสนใจเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มพี่ก็สามารถโทรมาได้เลยใช่ไหม
ได้ครับ
เนาะ
มาง่ายครับเพราะว่าเลยมันจะมีปั๊มน้ำมันพีที
พีที
ครับเลยมาหน่อยก็คือเจอเลยครับ
อ๋อ โอเค
อยู่ติดถนนใหญ่เลยครับ
อ่า
ครับผม
พี่ขอชมฟาร์มนะครับเดินให้รอบเลยอันนี้เรามาถึงแล้วต้องให้ถึงที่
อันนี้ อันนี้ตอนแรกที่ทำก็คือไอ้ตรงเนี้ยคือเป็นคันสระครับ
<laughs> อ่าตรง
แล้วอันนี้ก็คือขุดมาเพิ่มขุดสระแล้วก็มาถมดินแล้วก็ขยายเราขยายเพิ่ม
คุณ อ่าก็คือบ่อตรงเนี้ยมันมีบ่อหนึ่งแต่ตรงนั้นนะเป็นคันสระบ่อนู้นนะเนาะเป็นสระไปนะครับก็คือที่ผมมาดูคราวที่แล้วเนี่ยเพราะแถวนี้มีแถวนี้กับสองแถว
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับที่ผมมา
เป็น
มาดูเนาะมาทำคลิปคราวที่แล้ว อันนี้นะครับเนาะ
เป็นคันซ่าอันนี้เป็นตัวที่แบบหางมันกุดแล้วเราลองเก็บไว้
อ๋อ
มันถือว่ามันให้ลูกดี
ออกลูกอ่ะ
แต่ว่าอันนี้มันมีปัญหาเรื่องกัด
อ่า
ก็เลยเอาตัวผู้ออก
อืม อืม
แต่ตัวเมียก็คือให้มันอยู่ด้วยกันอยู่
โอเคพี่พาเดินชมรอบๆหน่อย
นะ
เนาะเก็บบรรยากาศนะครับว่า
ครับผม
เนี่ยครับเขาก็
อันนี้ก็ปลูกแบบปลูกต้นไม้ไว้อยู่แล้ว
เนี่ย
แล้วก็แบบ
เนี่ยครับ
เราเอาลงมงหน่อไม้อะไรเงี้ย
เนี่ยฮะอากาศเย็นดีนะครับ
เพราะว่าสังเกตว่าไอ้ฝั่งเนี้ยคือมันออกลูกหมดเลยนะครับ
อ่านี่ครับ
คือถ้าแบบว่าอากาศดีอย่างเงี้ยครับดูครับ
เออนี่ครับออกลูก
มันออกแทบทุกบ่อเลยครับ
เนี่ย
เนี่ยอันนี้ก็เป็นล็อตพ่อแม่พันธุ์เอ้แบบว่า เราจัดชุดไว้แล้ว รอลูกค้า แต่พอถ้าสมมติว่าเราจะไปส่งเงี้ยบางทีมันออกลูกก่อนเงี้ยเราก็เก็บไว้
แล้วก็เก็บไว้
ใช่แต่อันนี้เพิ่งทำความสะอาดไปบางทีก็ลูกค้ามาเอา
อ๋อนี่ครับอันนี้โรยปูนขาวใช่ไหมพี่
ใช่ครับโรยทำความสะอาดโดยโรยปูนขาวอะครับ
อันนี้ครับ นี่ครับโรยปูนขาว
แล้วเก็บเก็บเก็บขี้เก็บอะไรเงี้ยไม่ต้องล้างอะไรมากถ้ามันไม่สกปรกอะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับก็
ก็โรยปูนขาวทิ้งไว้ครับ เพราะว่าอย่างบ่อเหม็นๆเลยครับโรยปูนขาวทิ้งไว้เลยแบบ คือแบบพอโรยปุ๊บกลิ่นไม่มีเลยครับ เพราะว่าตัวนี้มันปรับสภาพพวก
อืม
pH พวกกรดด่างอะไรได้อยู่แล้ว
อ่าใช่พี่ใช่
แล้วก็กลิ่นอะไรเงี้ย
ใช่
แต่ว่า มีข้อแนะนำก็คือ ถ้าสมมติมีหนูอยู่อ่ะอย่าไปโรยเพราะว่าถ้าคือโรยได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าหนูมันไอ้บ่อเนี้ยมันชอบเล่นน้ำเงี้ย ถ้าตัวมันเปียกน้ำแล้วมาโดนปูนขาวอ่ะ มันจะเกาะที่ขนมันแล้วมันก็จะทำให้ขนมันร่วงแต่ว่า
อ๋อ
มันก็จะอยู่ประมาณสัก2-3 อาทิตย์ขนมันจะขึ้นมาใหม่ ตอนแรกที่ผมเคยแบบว่ายังไม่รู้ไงว่าเออพอมันโดนกับตัวขนน่ะมันจะเกาะติดแล้วมันก็จะทำให้ขนร่วง
อืม
แต่ตอนนี้ก็คือถ้าเราก็คือเราป้องกันก็คือเราเอาหนูออกก่อน แล้วก็ทำความสะอาด
ครับก็พี่เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศตรงข้างสระหน่อย
ได้ครับ
นะครับผมเห็นปลูกหญ้าอยู่นะครับปลูกหญ้าอะไรบ้างนะครับเราไปดูก่อน <laughs> อันนี้ครับนี่เดินมายันท้ายบ่อเลยครับ <laughs> บุกถึงฟาร์มครับ
ครับผม
อันนี้
อันนี้ก็ปลูก อันนี้เป็นพวกตระกูลหญ้าหวาน
นี่ยาหวาน
ครับผมปกติจะปลูก
ยาหวานอิสราเอลไหมพี่อ๋อเนาะ
ใช่ครับหญ้าหวานอิสราเอลปกติจะปลูกที่นาหลังปั๊ม
อ๋อ
อันนี้เอามาขยายอีกแต่ที่นาน้ำท่วมแล้ว
อืม แล้วที่น้ำท่วมเนี่ย
ใช่ อันนี้จะเป็นหญ้าหวานฝั่งนู้นก็จะเป็น พวกตระกูลเนเปีย
อ่า
นรกจักรพรรดิแล้วก็เนเปียแคะแต่ตัวหญ้าหวานจะโปรตีนเยอะสุดแล้วครับ
ครับ ครับ ครับก็บรรยากาศดีมากนะครับเลี้ยงหนูข้างสระนะครับลองดูนะครับ
ครับผม อย่าง ข้าวโพดนี่ก็ไม่ได้ปลูกนะครับ
ใช่ครับ
ได้มาจากขี้หนู
ใช่แล้วก็ดูนี่ฮะ พี่เขาลงทุนนะครับผมสังเกตเสานะครับ นี่เสา
เสาเป็นต้นไม้ที่อยู่บ้านของเราเนี่ยครับ
พี่เขาก็ ประหยัดทุน เนาะประหยัดทุนในการเลี้ยงนะครับก็ใช้ เนี่ยครับแต่เป็นสังกะสีใหม่เนาะพี่เนาะ
สังกะสีใหม่ครับมันงบรวมช่างด้วย
สังกะสีใหม่ เนี่ยครับ
อยู่ที่ไม่เกินหมื่นครับ
ครับไม่เกินหมื่นเนาะ
ใช่อันนี้ทำหกเสา
นี่ เดี๋ยว ไปหาพ่อฮะพ่อกำลังเลี้ยงให้อาหารหนูอยู่
ได้ครับ อันนี้คนเลี้ยงครับ
นี่คนเลี้ยงนะครับ สวัสดีครับพ่อนี่ผู้ดูแลนะครับ ผมพ่อชื่ออะไรครับ
ชื่อธีรพลครับ
ธีรพลเนาะก็คือตอนนี้กำลังให้
ครับ
อันนี้ให้เป็นข้าวโพด
เป็นข้าวโพดนะครับ ให้หนูอยู่นะครับ นี่ครับ
นี่เป็นหนูเดือน
หนูเดือนนะครับ อันนี้พ่อจะให้เป็นแบบข้าวโพดผสมกับหัวอาหารใช่ไหมครับเนี่ย เนาะ
บางบ่อก็
อ๋อ
จะให้ข้าวโพดล้วนๆน่ะ
ให้ข้าวโพดล้วนๆเลยใช่ไหม
ทีนี้อันนี้หนูเล็กเลยก็ให้อาหารผสม
หนูมันเล็ก
อืม
ให้มันเคี้ยวเล่นกัน
อืม
ข้าวโพด
ข้าวโพด
แต่หนูระยะนี้ก็เริ่มกัดกินได้แล้วครับ
อ๋อเริ่มกินได้สบายเลยนะพี่เนาะ
ใช่ครับอย่างหัวน้ำหมูบางคนเขาก็กลัวว่ามันกินไม่ได้แต่ว่า
<laughs> ใช่ใช่
มันกินได้นะครับคือมันไม่ได้กัดแต่ว่ามันจะใช้ตีนเหยียบเอา
หลาย หลายคนบางทีสงสัยว่า หัวน้ำหมูเนี่ย หนูเล็กกินได้ไหมแต่ของผมก็เลี้ยงเหมือนกันนะพี่มันก็กินได้
ใช่ครับ มันกินได้ครับไม่มีปัญหาเลยครับ
เออ แต่บางคนกลัวว่ากินไม่ได้เท่านั้นเอง เนาะอันนี้ข้าวโพดสดเลยนะฮะข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับ
นี่ข้าวโพดสด
เนี่ยครับ
เม็ดใหญ่เลยเนี่ย
ก็กินดีครับแต่ว่าหนูชอบเลือกกิน
เม็ดใจครับ <laughs> เรื่องกิน
<laughs> เลือกกิน
เดี๋ยวตาก
เนาะ
ยาขาว
ร้อน
<laughs>
อยู่ในถุง
เนาะอันนี้ก็นี่ อันนี้ก็ให้น้ำเสริมไปเนาะ
ให้น้ำเสริม
น้ำเสริมนะครับ
กลัวมัน
นี่ก็
จะนั่งน้ำไม่เป็น
บรรยากาศนะครับ อันนี้เป็นคนดูแลนะครับของพ่อนะครับ <laughs> ก็คลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมมา ทำคลิปเนาะ
ครับผม
พี่คิดยังไงที่มาเลี้ยงหนูนาเนี่ย มัน ต่อกับตอนแรกที่พี่คิดกับณตอนเนี้ย
อ่าก็
คิดยังไงบ้างพี่
ตอนแรกเลยก็คือคิดว่าแบบว่าคือตอนแรกก็คือสนใจเลี้ยงอยู่แล้วครับ
อ่า
แต่ว่าคราวเนี้ยคือแบบว่าเราดูแบบราคาแบบว่าพ่อแม่พันธุ์อะไรเงี้ยแบบว่า
อ่า
อย่าง ไม่ ไม่รู้ว่าแถวเนี้ยมีเลี้ยงด้วยใช่ไหมครับ
อ่า
อันนี้ก็เลยดูแบบพวกโซนอีสานโซนอะไรเงี้ยแบบแต่ราคาพ่อแม่พันธุ์เขาก็จะแบบสูงสูงนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วบวกกับค่าส่งค่าอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่เลี้ยงแต่พอแบบมารู้ว่าแถวนี้มีเลี้ยงอะไรเงี้ยเราก็เลยลองซื้อมาเลี้ยงอะไรเงี้ยแต่ตอนแรกอากาศแบบขายเป็นหนูเนื้อ
อืม อืม อืม
เพราะว่าหน้าบ้านผมติดถนนใหญ่อันนี้ก็เลยแบบค่อยๆขยายไปเงี้ย
อ่า ครับ
แต่พอเราติดป้ายประกาศขายอะไรเงี้ยขายหนูใช่ป่ะก็จะมีแต่คนแบบว่าซื้อพ่อแม่พันธุ์อะไรเงี้ย
ครับ อ่า
คราวนี้เราก็เลย เออลองแต่พ่อแม่พันธุ์อย่างเดียวแล้วก็ เริ่มขยายไปเรื่อยๆแต่ของเราก็คือของเราที่จะขายพ่อแม่พันธุ์ก็คือเราจะจัดเป็นชุดไว้เลยครับ
อ๋อจัดเป็นชุด
ก็คือ หนู3 เดือนเงี้ยเราก็2 เดือนครึ่ง3 เดือนเงี้ยเราจะจัดชุดไว้ให้เลย
อืม
แล้วพอลูกค้ามาเขาก็จะได้หนูที่ผสมไปแล้ว แต่หนูที่จะผสมมาส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณ2
อืม
เดือนครึ่งก็เริ่มเข้าผสมแล้วคราวนี้ผมก็เลย
อ๋อ
เปลี่ยนใหม่ตรงที่ลูกอ่ะเราจะแยกเพศตอนอายุ2 เดือนเลย
2 เดือน
เพราะว่า
นะครับ
ตัวผู้มันจะกินเยอะกว่าอยู่แล้วแล้วตัวผู้กับตัวเมีย อัตราการโตมันจะต่างกันอยู่แล้วครับคราวนี้ถ้าสมมติเราเลี้ยงรวมจนถึง3
อืม
เดือนแล้วค่อยแยกอ่ะ
อืม
มันจะทำให้หนูตัวเมียเล็กแล้วก็มันจะทำเป็นพ่อแม่พันธุ์อ่ะมันลำบากเพราะว่าตัวมันจะเล็กกว่าตัวผู้เยอะ
อ๋อ อ๋อใช่ครับ
คราวนี้เราก็เลยต้องมาปรับเปลี่ยนกันเงี้ยแล้วก็บ่อที่เราจะเลี้ยงอ่ะ ปกติก็คือ10 ถึง 15ตัวเงี้ยตอนนี้ผมก็เลยปรับมาเหลือประมาณสัก7ตัวอะไรเงี้ย
อ๋อเจ็ดตัว
เพื่อที่จะให้มันกินได้แบบสม่ำเสมอใช่
กิน ตัวโตดีโตทันกันเนาะ
ใช่ครับ และ
แล้วพี่เลี้ยงหนูกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้ก็จะครบปีแล้วครับเพราะว่า
อ่าจะครบปี
เริ่มเริ่มวันนี้วันที่13ตุลาปีที่แล้วครับ
อ๋อเริ่ม
ที่ผมเลี้ยงก็คือเริ่มเลี้ยงที่ห้าบ่อ
อ๋อห้าบ่อเริ่มห้าบ่อนะครับณตอนนี้กี่บ่อแล้วพี่
ห้าบ่อ ใช่ ตอนนี้86บ่อครับ
86บ่อแล้ว
ใช่แปดสิบหกบ่อแล้ว
นี่นะครับ ก็ระยะ1 ปีขยายมา86บ่อแต่
มันก็ได้จากที่เราขายเนี่ยแล้วเราก็ขยายไปเรื่อยๆแล้วก็แบบ
อ่า
ใช้กินใช้อะไรอย่างเงี้ยไปด้วยครับก็คือ
อ่า ครับ
ไม่ได้ว่า คือเราจะต้องเร่งขยายมันไม่จำเป็นนะ
ก็คือพี่ขยายมาเรื่อยๆ
ค่อยๆขยายแล้วก็เหมือนเราก็ได้ลูกค้าฐานลูกค้าแบบต่างจังหวัดบ้างอะไรเงี้ยก็คืออย่างเราไปส่งเองเงี้ย
อืม อ่า
แล้วเราก็ไปดูให้เขาอะไรเงี้ย
อ่า
ก็โทรถามติดตามว่าแบบเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับออกลูกไหมอะไรเงี้ยครับ
อ่าโอเคนะครับถ้าใครสนใจนะครับมาดูฟาร์ม
ครับ
สนใจพ่อแม่พันธุ์หนูเนื้ออะไรต่างๆเนี่ย
แต่
นะครับ
หนูเนื้อผมว่ายังไปได้อีกครับแต่พ่อแม่พันธุ์ก็
<laughs> ไปได้อีก
ถามว่าตันไหมมันก็ขายได้เรื่อยๆครับเพราะว่าคนสนใจก็ยังมีเรื่อยๆแต่ว่า
เรื่อยๆ อ่าใช่
จากปกติ10ชุด20ชุดเขาอาจจะแบบเหลือชุดสองชุดอะไรเงี้ย
อืม
แบบบางคนเขาแบบอยากลองเลี้ยงเฉยๆอะไรเงี้ย็
ก คืออย่างนี้ก็คือสมมุติว่าถ้า มีคนเอาไปเลี้ยงเรามีตลาดคือเราไปรับซื้อกลับนะครับในกิโลกรัมที่พี่ตกลงกันใช่ไหม
ครับผม รับซื้อ ใช่ครับ
โอเคก็คือแบบ ก็คือมีตลาดให้นะครับแล้วก็มีการสอนวิธีการการเลี้ยง
มีครับเพราะว่า ผมยัง
ต่าง
ไม่กล้าทำตลาดเนี้ยเพราะว่ากลัวว่าเราเอามาแล้วแบบมันไม่พอขายสมมติว่ามี50โล100โลอะไรเงี้ย
ๆอ่า
บางทีเราอาจจะขายได้แค่อาทิตย์สองอาทิตย์หมดเงี้ย
อ่า
แล้วที่เหลือเงี้ยเราไม่มีหนูให้เขาเงี้ย
<laughs> ใช่ <laughs> ใช่พี่ลูกค้าจะหายไปเลย
ลูกค้าก็จะหายไปเลย ตอนนี้ผมก็เลยว่าจะขยายให้แบบเยอะๆก่อนสัก100บ่อแล้วก็มีฟาร์มที่แบบว่าเราคุยกันไว้ว่าแบบเออเราถ้ามีหนูเนื้อเราจะมาขายให้กันอะไรเงี้ย
เออ อ่า อ่าอ่าอ่า
อย่างนั้นนะก็คือ
ก็ ก็ก็
เราจะทำตลาดได้เต็มที่
ก็คือในนครสวรรค์เนี่ยนะครับผมก็เป็นเครือข่ายเดียวกันนะครับก็กับพี่ฉัตรแล้วก็หลายๆที่นะครับที่ทำเนาะ ก็ ช่วยๆกันนะครับช่วยกัน หาช่วยกันเลี้ยงช่วยอะไรแบบออกความคิดเนาะว่าจับเป็นกลุ่มนครสวรรค์นะครับเลี้ยงหนูนานะครับเนาะ
ครับ เพราะหนูเนื้อนี่ขายง่ายมากมากๆเลยครับ
อืม
บางทีแบบว่าโทรมาสองสามทุ่มอย่างเงี้ยมาเอาหนูไปหนูเป็นๆอย่างเงี้ย
<laughs>
เพราะส่วนใหญ่โซนคน มันติดถนนใหญ่แล้วแบบพวกรถบรรทุกรถกระบะอะไรเงี้ยเขาก็
อ่า
ชอบกินอะไรเงี้ยเขาก็มาซื้อมาอะไรเงี้ย
โอเค ใช่ครับก็วันนี้ผมก็มาทำคลิปนะครับกับพี่ฉัตรแล้วก็คุณพ่อเชิญหน่อยครับ <laughs> นี่ครับ ก็ มาทำคลิปนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับวันนี้ผมก็มาติดตามนะครับว่ามันไปต่อได้ไหมนะครับ ก็มันไปต่อได้ไหมพี่ขยายมาขนาดนี้แล้วเนี่ย
ไป ไปต่อได้แน่นอนครับถ้าหนูเนื้อนะครับไปต่อยังไงก็ไม่พอขายแน่นอนครับ
ไม่พอขายนะครับ
ใช่ครับเพราะว่า
ก็คือผมทำคลิปเนี่ยไม่ได้ว่าชวน เขาเรียกว่าชวนเลี้ยงไม่ใช่ไม่อยากให้ชวนเลี้ยงแต่ก็คือ
อ่า ครับผม
บางกรณีเนี่ย มันก็มีหลายฟาร์มที่เลิกเลี้ยงหลายฟาร์มที่เริ่มใหม่นะครับก็ผมก็อยากจะแนะนำว่าก่อนจะเลี้ยงเราต้องดูตัวเราก่อนว่าเราพร้อมที่จะเลี้ยงไหม
ใช่
มันเข้ากับเราไหมนะครับแล้วก็ อีกอย่างว่าเราผมก็ไม่ได้ชวนเชื่อ หรือชวนให้เลี้ยงนะครับผมอยากให้คนที่จะเลี้ยงเนี่ยตั้งใจเลี้ยงจริงๆนะครับแล้วก็ ผลตอบแทนมันมาเดี๋ยวมันก็มาทีหลังนะครับเนาะก็เราก็จากเริ่มผมก็ไม่กี่บ่อเหมือนกันเหมือนกับพี่ฉัตรเหมือนกับคุณ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันไปได้อยู่แล้วมันไปได้อยู่แล้ว
พ่อเนาะ ไปได้แล้วไปเรื่อยๆนะครับ
ถ้าเนื้อเนี่ยไปผมว่าไปยังไงก็ไปได้ไม่พออยู่แล้วครับ
ใช่
เพราะว่าโอ้โหกว่ามันจะออกกว่าจะได้ขายมันก็หลายเดือนอยู่
ใช่ถ้าใครก็อาจจะสนใจหนูเนื้อใกล้ๆเล็กๆน้อยๆก็อาจจะสะกิดมาได้นะครับพี่ฉัตร
ใช่
หรือผมก็ได้แล้วก็มี พี่ปาร์ค
อ่าครับ
เนาะที่ผมทำคลิปไปคราวที่แล้วนะครับอันนี้เขาทำเป็นหนูเนื้อขายนะครับของพี่ปาร์ค
พาไปย่างโอ่ง
ฟาร์มน้ำหุบอันนั้นอบโอ่งนะครับใครอยากกินอบโอ่งนะครับเดี๋ยวเขาจะอบให้เลยนะครับในนครสวรรค์เนาะยังพอส่งได้หรือต่างจังหวัดอยากสนใจแบบไหนก็ลองโทรมาสอบถามได้นะครับก็วันนี้ผมก็พาชมฟาร์มของพี่ฉัตรแล้วก็ของคุณพ่อ
อบโอ่ง ครับ
คุณพ่อชื่ออะไรครับ
ธีรพลครับ
ธีรพลนะครับอันนี้เป็นคนเลี้ยงคนดูแล
ครับผมเลี้ยงด้วย
นี่นะครับใครอยากจะสอบถามโทรมาหาคุณพ่อได้นะครับ ผมกับพี่ฉัตรและคุณพ่อก็ขอคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผมขอลาไปก่อนครับสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ